สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันเช่นเคยกับช่องข่าวสีสันข่าวดาราในวันอังคารที่ สิบหก กันยานะคะ โดยข่าวแรกในวันนี้เราจะมาดูข่าวของแพทณปภานะคะ เปิดใจเผยความรู้สึกพีชานนท์หลังตรวจเจอท้องลม ความรู้สึกสามีที่แม่เบรกทันที หลังจากที่คู่รักอายุห่างแพทณปภาและพีชานนท์แต่งงานก็มี plan มี baby ภายในปีนี้ ซึ่งไม่นานมานี้สาวแพทก็เผยคลิปยื่นถุงแบรนด์เนมนะคะทำเซอร์ไพรส์สามี เปิดมาเจอที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีดหลายอัน พากันไปอัลตราซาวด์แต่ก็ไม่พบน้อง คิดว่าน้องคงหลบอยู่หรือโตช้าให้รออีกสามเดือน พอมาตรวจอีกครั้งพบว่าเป็นท้องลมล่าสุดสาวแพทเปิดใจผ่านสื่อดังบอกว่าตรวจเองคนเดียวไม่บอกใครตรวจเป็นสิบอันเลยขึ้นสองขีดหมด เก็บความลับนี้ไว้เซอร์ไพรส์วันเกิดของพี และจะยังไม่บอกใครจนกว่าจะสามเดือน ตอนอัลตราซาวด์หมอน่าเครียดตั้งแต่ตอนนั้น น้องอาจจะยังไม่เห็นหลบอยู่ยังไม่ฟันธงว่าท้องลม ให้โอกาสอีกเดือนครึ่งก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมาคุณหมอยืนยันว่าตั้งครรภ์แต่น้องไม่โตน่าจะเป็นเพราะไข่ที่เราส่งไปนี้ไม่สมบูรณ์เลยทำให้ตอนผสม น้องไม่สามารถโตต่อได้ แพทย์มองว่าเราขับออกมาหมดไหม เลยตัดสินใจดูดออกเลย คุณหมอให้พักมดลูกอีกสองเดือนแล้วค่อยเริ่มใหม่ ตอนแรกพีก็นอยน่าเสีย แพทย์บอกว่าหิวข้าว คนที่นอยคือฉัน แพทย์ควรเศร้าไม่ใช่คุณ ค่ะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ กับคุณแพทณปภานะคะการตั้งท้องลมนั้นเรามักจะพบได้ในผู้ที่มีสุขภาพที่ไม่ค่อยแข็งแรงหรือไข่ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แต่ก็นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีโอกาสได้มีลูกนะคะ อาจจะใช้เวลาเริ่มใหม่หรือพักผ่อนให้พอเพียงดูแลสุขภาพ และรอวันที่ร่างกายของเราพร้อมนะคะ อย่างไรขอเป็นกำลังใจให้กับแพทย์ณปภาและพีชานนท์นะคะ